แรกอะค่ะ
นี่ลุงมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสุพรรณ
มาจากสุพรรณเอามาทำอะไรในกรุงเทพครับ
ก็มาหาอะไรดูนิดหน่อยในกรุงเทพ
อ๋อเปิดหูเปิดตา
อ่าฮะ
โอ้ยอย่างนั้นทางนี้ครับ
อะไร
ลุงมานี่มานี่นี่ไงครับ ถ้าอยากดูอะไรแล้วก็ตรงนี้คือโรงละครบอร์ดเวย์ครับ
เฮ้ยบอดเวย์หรือเพิงร้านขายก๋วยเตี๋ยว
บอร์ดเวย์อยากดูหรือเปล่าล่ะ
เอาอยากดู
เชิญนั่งเลยครับ
เอาสิ
ละครบอร์ดเวย์ของเราวันนี้สนุกสนานมากมายเลยครับ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงครับ
เฮ้ยกี่เรื่องมีกี่เรื่อง
เอาวันนี้เสนอให้ชม3เรื่องเลยกันครับ
วัด
เป็นภาพยนตร์เรื่องดังทั้งนั้นเลยครับมาชมภาพยนตร์ของเราเรื่องแรกครับในเรื่องพี่มากพระโขนง
โอ้โห พี่มากพระโขนง
ได้ทำไหม ฮะ ให้ดูลุงมาเต้นทำไมเนี่ย ไม่ใช่แดนเซอร์
มันล้ำใจ
ดูอย่างเดียวอย่ามายุ่งกับละครผมสิครับนั่งลง
ไอ้นี่หู
นี่พระเอกมาแล้วนู่น
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีนู
ผมชื่อมากครับ
ว่าพระเอก
ถ้าเกิดจะออกเสียงให้ถูกจริงๆเนี่ยต้องออกเสียงว่ามาร์ค
มาแม็ก เรียกยากไปนู่น
คนที่เรียกผมว่ามาร์คก็มีแค่คนเดียวนะคือ Daddy แต่ตอนนี้ถ้ากลับไปที่ The United States of America หรือว่า Miss Mary แล้วอ่ะ
อ๋อ
Are you get ไหม
เออ
มีเขาคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่เรียกผมว่ามาร์ค และลุงชื่ออะไรครับ
บุญส่ง
ลุงเป็นลูกครึ่งเหรอครับ
ลุงอะลุงเป็นลูกครึ่งสุพรรณ
อะไรติดคอ
ไม่มีอะไรลูกลุงล้อเองเล็
ผมชื่อมากครับ
เอ้ย
มีพี่16คน
โอ้โห
บ้านอยู่พระโขนง
นี่
เป็นทหารมา2 ปีแล้วตอนนี้ปลดประจำการ จะกลับบ้านไปหาพี่ที่พระโขนงลาครับ
โชคดีเอาแล้วไอ้นี่ไม่รู้กลับไปจะโดนพี่ลอกตายเลยพวกเรา
ผ่านไปครับจากภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนง
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้หนู
อะไรครับ
ใจเย็นๆลูก
ทำไม
หมายถึงว่าจบฉากนี้ผมก็ฉากต่อไป
ไม่หมายถึงว่าเรื่องจบแล้วครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะฉายเรื่องต่อไปแล้วครับ
เอ็งปัญญาอ่อนแล้วแล้วแม่นาคไปไหนแม่นาคออกยืนอุ้มลูกแล้วเอามือมาล้วงมะนาวจกมาว้าอย่างนี้นะ
อะไรของลุงเยอะไปแล้วครับไม่มีมโนมานาคหรอกเรื่องมันจบแล้ว
ว่าจะจบได้ยังไงอะ
ดูเรื่องอะไรครับ
พี่มากพระโขนง
พระเอกชื่ออะไร
มาก
มีพี่กี่คน
16 คน
มันจะไปไหน
พระโขนง
รวมกัน
พี่มากพระโขนง
ก็จบยังไงเนี่ย นั่งเลยครับ
มันจบง่ายจังวะ
ชมเรื่องต่อไปดีกว่ากับภาพยนตร์เรื่อง
ผมก็มันจริงๆ
แก้วลืมลำ พบกับสาวน้อยผู้อาภัพรักครับท่าน เธอถูกแฟนทิ้งทนทุกข์ทรมาน
ฉันดูเธอรอฉัน ฟังคำนั้นสักวัน ฉันรู้ฉันมันนั้น ดึงดันไม่ยอมพูดจาฉันแค่คิดยังไม่ถึงเวลา ได้ยินไหมได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินแล้วแหกปากแหกคอขนาดนี้ นั่งลงได้แล้ว โอ้โหแม่คุณตะบี้ตะบันร้องเข้าไปได้ <laughs> ถ้าทำเป็นร้องไห้ หนูชื่อแก้วใช่ไหม
น้ารู้ได้ไง
เห็นเขาประกาศอยู่ โอ้โห มีลังมาด้วย ไอ้หนูเล่นเรื่องอะไรนะลูก
แก้วลืมลัง
โอ้โหเอาละสนุกยาวคืนนี้ยาว เล่นไปเลยลูกเล่นไปเลย
ชีวิตแก้วอาภัพ แก้วเป็นเด็กโตจว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรจจว
ต่างจังหวัด
อ๋อ ต่างจังหวัด
แก้วต้องขึ้นรถบขส.มาลงที่ตลมช.
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรบขสตลมช
บริษัทขนส่งมาลงที่ตลาดหมอชิด
อ๋อ
แล้วแก้วก็ต้องไปพักที่รอ
โรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
อ้าว หนู ไม่ไปนอนโรงแรมนะลูก
แก้วไม่มีเงิน
โอ้โห น่าสงสาร
แฟนแก้วเขาทิ้งแก้วไป แก้วจะอยู่ยังไง แก้วต้องไปตามหาเขา ลาละ
เดี๋ยว <laughs> แก้วจะไปไหน
ไปหาแฟน
โอ้โห เอาลังไปด้วย เฮ้ย <laughs> อีหนูวันนี้ยาวลูกยาว
แก้วจะทำยังไง แก้วไปไหนไม่ได้ ก็ใช่สิ แก้วก็แค่ดอกไม้ดอกหนึ่ง พอเขาได้แก้วเขาก็เขี่ยแก้วทิ้งไป
ไม่ต้องรีบไอ้หนูอยู่กันอีกนาน
แก้วจะทำยังไง
ตกใจ
แล้วเขาก็กลับมา แก้วไปไหนต่อไม่ได้
เฮ้ยจะไปได้ยังไงอยู่เป็นเพื่อนลุงก่อน
ถ้าจะทำแบบนี้ แก้วขอจบกันที จะไม่สน
อีหนู เอ็งจะไปไหนก็ได้ แต่เอ็งต้องเอาเราไปด้วย ถือไว้ลูก เอาละ เอาละ
ลุงครับ ผมว่าไอ้เรื่องนี้มันเศร้าเกินไป มาดูเรื่องใหม่ดีกว่าครับ โหดเลวดี
เฮ้ย ไม่ดู ไม่ดู
ภาพยนตร์จีนครับ ยิงกันทั้งเรื่อง
เฮ้ย ไม่เอา ลุงไม่ชอบ ลุงชอบเรื่องแก้วลืมลำ ลุงอยากร้องไห้ให้น้ำตาไหลเป็นสายเลือด
โอ้โห โหดเลวดีดีกว่าครับ ดูโหดเลวดี
เอ็งจะฉายก็ฉายไป แต่ลุงไม่ดู
ไม่ดู งั้นผมฉายเลยนะครับ เชิญ มาพบกับภาพยนตร์จีนในเรื่องโหดเลวดี ณ นครเซี่ยงไฮ้ ภัตตาคารหรูแห่งหนึ่ง มาพบกับแก๊งของอาเฉิน ซึ่งตามล่าศัตรูตัวฉกาจก็คืออาฉี
เฮ้ย อาเต็ง
ว่าไงอาส่ง
เจ้านายสั่งมาว่าไงอ่ะ รู้ชะ
รู้เลยอ่ะ
เดี๋ยว จะไปไหนล่ะลูก นั่งลงก่อน แน่ เอาอีกแล้ว ขี้ลืมจริงๆ ของของเราถือไว้ อย่ากอดไว้เลยลูก กอดไว้แน่นๆ เออ
ที่เจอไอ้ฉีเมื่อไหร่อ่ะ จัดการมันเลยจ้า หว่าต้อม แล้วมันอยู่ไหน มันอยู่นี่แล้วไง
ในเมื่อเขาเจอศัตรูตัวฉกาจเขา เขาจึงจัดการกับอาชีทันที เฮ้ย ดูเลย ผ่านนะครับ จากทีมงานอิสระโบแดง
ปรบมือครับ ปรบมือ